ครับเพื่อนๆครับที่แจ้งว่า ของซันโยนะครับ มัน
ที่ได้เล่นแรงๆเหมือนในวันเก่า
กดแล้วไม่หมุนครับถอดตะแกรงดูครับ พอจับใบมันติดครับนี่ ติดติ๊กตักติ๊กตักเลยครับ เดี๋ยวเราจะถอดด้านหลังออกก่อนครับ ตรงนี้มีน็อตอยู่2ตัว ขันน็อตตัวนี้กับตัวนี้ออกก่อนนะครับ
จากวันนั้นและอีกต่อมา2 ปีเราไม่เคย
ซียังดีอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าค่ารถหรือเปล่านะครับ นี่ผมต่อตรงไปเคยซ่อมมารอบนึงนะครับทีนี้ผมซ่อมให้เขาอีกนะครับ ก็ ลักษณะ เหมือนบูทติดนะครับ เดี๋ยวเราถอดใบออกครับ
ที่มีกิ่งไม้หัก
ครับผมเวลาถอดใบออกนะครับ เราจะรู้เลยว่าแกนมันติดเลยครับนี่อยู่เลยไม่ไปเลยครับ
เขียวเปลือกไม้
แน่นเลยครับ หมุนไงก็ไม่ไป เดี๋ยวเราถอดแกนก็ถอดบูทออกมาดูด้านในกันนะครับ
และหาร่องรอย กลิ่นของเขา
<coughs> ครับผมก็ เราจะถอดตัวสลักออกเหมือนเดิมนะครับ เราก็ใช้ตะปู2นิ้วนะครับ หรือว่า
หรือกลายเป็นสุดยอดช้างที่โดดเดี่ยว
ใช้เหล็กนี่ก็ได้นะครับอันนี้ผมใช้ดอกสว่านดอกเล็กสุดนะครับ ไม่ยากหาอะไรลองนิดนึงนะครับ เอาเกลือพวงก็ได้ครับ
ทิ้งดินแดนแห่งวัยเด็กไว้เบื้องหลัง
พอเราลองเสร็จแล้วก็ตอกออก
เริ่มเดินขึ้นเหนือ สู่ดินแดนที่มีช้างแก่หวาน
อันนี้น่าจะเปลี่ยน แกนนะครับ ถึงจะเอาอยู่นะครับ โอเคครับ ออกมาแล้วครับ เราก็เก็บไว้ให้ดีนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ถอดน็อตทั้ง4ตัวออกนะครับ ตัวนี้มันแน่นนะครับ ก่อนอื่นถ้าเรามีโซเล็กหรือน้ำมันจักรนะครับ เรา จะหยอดทิ้งไว้ก่อนนะครับ เพื่อ มันจะได้ถอดบูทง่ายๆนะครับ อย่างนี้ผมไม่มีโซเล็กนะครับ ใช้น้ำมันจักรเอาหยอดลงไปที่แกนนะครับ แล้วเคาะดูครับ
ทางเหนือของประเทศ
เหมือนบูทหลวม
ควายมีชีวิตชีวาและมีความสุข
อ๋อสงสัยบูทหลุดเบ้าครับผมดูแล้ว
น้ำริมแม่น้ำเป็นสีแดง และเต็มไปด้วยช้างที่
เหมือนบูทหลุดเบ้านะครับ
อย่างสงบสุข
คือเครื่องนี้เขาแจ้งว่าลูกค้าล้างนะครับ แต่ไม่รู้ว่าล้างที่ท่าไหนนะครับ บูทหลุดเลยครับ เดี๋ยวเราถอดซีออกก่อนนะครับ แล้วก็
ตอนไปถึงที่นั่นผมอายุ 45ปี
ถอดนี้ออกน็อต4ตัวนะครับ
และฟัน
ครับผมดึงด้านหลังออกก่อนนะครับ เพราะว่า สายนี้มันอยู่ด้านหน้านะครับ
และใกล้กันมากขึ้น
ฉะนั้นขั้นตอนต่อไปเราก็ดึงตัวนี้ออก
ผมเห็นว่าแทนที่จะจับใบไม้
นี่ครับ
ด้วยปลายงวง
ดูว่าบูทด้านหน้านะครับ
ไม้
มันสึกหรอเยอะครับ จนเกิด สนิมแดงขึ้นอย่างนี้ คือ มันน่าจะเสียแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะดึงสายออกมาดูบูทด้านหน้ากันครับว่า ดึงสายออกมาอย่างนี้นะครับให้มันยาวๆไว้ก่อน เพราะว่าตรงนี้เราต้อง ระวังขาดนะครับ เอามือกดไว้ก่อนนะครับ กดสายไว้ก่อน
ตอนสุดท้าย
แล้วก็แย่ตามเอา
เขาทำได้ดีมากแม้วิธีการจะดูแปลกไปหน่อย
นี่ครับถ้ามีอะไรรัดอยู่อย่างนี้นะครับ มันไม่เป็นไรครับ แต่ถ้า2ตัวนี้ขาดก็คือสายนี้จะขาดไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราทำแรงครับ
บางครั้งเขาดูเหมือนดิกเข้าไปกินพืช
หาอะไรมาลองไว้ก่อนครับผม อ๋อ นี่ไงครับ นี่ฝาครอบมันเด้งออกมาครับ
และแน่นอนมีบางอย่างที่เขากินไม่ได้
ดูเหมือน นั้นออกมา
เพราะเห็นได้ชัดเจนว่ามันยากเกินไปสำหรับเขา
เดี๋ยวเราจะ งัดมันออกนะครับ แล้วก็
ผลไม้อยู่สูงเกินไป
ข้อฝั่งนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเราก็ออกก่อนนะครับผม
แต่เมื่อตกลงสู่พื้น เมล็ดเหล่านี้ก็จะง่ายที่จะหยิบและอร่อย
สารซ่อมพัดลมนะครับต้องอย่าลืมถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราซ่อมนะครับ
ตราบใดที่งวงไม่สั้นเกินไป
อย่าลืมนะครับเพื่อนครับงั้น ปลายนะครับเกิด
แต่เขาทำได้
ไฟดูดได้นะครับ
ด้วยการใช้ปลายงวง แล้วดูดของอร่อย
ครับตรงนี้มันออกมานิดนึงครับมันไม่แน่น ทีนี้บูทเราก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับถ้าเกิดเราออกมาเงี้ยบูทต้องเปลี่ยน เราดู ตัวนี้เป็นยางซับน้ำมันนะครับเราก็เก็บไว้เหมือนเดิมก็ได้นะครับ
อิหยัง
ทำไมวันนี้ฉันต้องใส่เสื้อแค่สอง
ที่ได้เป็นแฝดไง
แปลกตรงไหนแกอ้วนกว่าฉัน ฟันก็เสียไว้ฟันก็ไม่
หน่อย หน่อยนึงก็เป็นอย่างกูอ่ะ
จากดินแดนทางเหนือ ผมเห็นช้างบาดเจ็บตัวอื่นๆ ตัวนี้มีงวงสั้นกว่าปกติ และเนื้อห้อยลงมาที่คอ
เราหาบูทมานะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเปลี่ยนบูทกันนะครับเราก็บูทใส่เข้าไป ตัวครอบเราก็ใส่ไว้ตำแหน่งเดิมนะครับเราก็พยายามเคาะให้มันได้อย่าให้มันหลวมนะครับหลวมก็คือเรามือลูบแล้วมันพลิกตามมือนะแสดงว่าใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ค่อยเคาะไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะเข้า ถ้าเราเปลี่ยนบูทเปลี่ยนแกนเป็น
ผมผ่านช้างฝูงใหญ่ลงมาที่มีไม้พุ่ง
ดูซีเป็นแค่นี้เราก็ซ่อมพัดลมได้แล้วครับ ทีนี้น่าจะเสียนะครับมันเด้งออกคืนเอาตัวเดิมดีกว่า
พวกเขาของผม ตัดสินผม ผมสงวนท่าที แต่พวกเขาก็ยอมรับผม
ฉันอยาก เดี๋ยวนี้บ่ได้ยินเสียงไอ้ก๋วยเตี๋ยวปอกปอกเลยเนาะ
ผมใช้เวลามีความสุขหลายปี
ที่ตีไม้นะ
ในสถานที่ที่สงบสุขแห่งนี้ กับเพื่อนเก่าตัวนี้
ก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวปอกปอก
คืออะไร
เขาเคาะไม้ไงเวลาเขามากินเขาก็เคาะไม้เคาะกัน
นั่นคือตอนฟันกรามชุดสุดท้ายของผม
แม่ก็เอิ้นก๋วยเตี๋ยวปอกปอก
ผมอายุ 47 ปี
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกชื่อภาษาไทย
การนับถอยหลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว ฟันของคุณสึกและเคี้ยวไม่ไหวแล้ว ยากจะรักษาเครื่องจักรขนาดมหึมานี้ไว้ ผมเกือบ 60 แล้ว น้ำหนักผมลดลงไปเยอะ
ครับผมก็
และโดดเดี่ยวอีกครั้งหนึ่ง
เวลาเราใส่เข้าไปนะครับ ครับเอามือกดๆอย่างนี้มันไม่พลิกตามมือนะครับ
ผมยังคงเดินบนที่ราบ
แต่ว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ใส่บูทเข้าไปไว้ก่อน
รอคอยความตายที่ตามมา
อันดับแรกเนาะเราใส่ไป ครับค่อยๆใส่นะครับเดี๋ยวมันพัง ก็ประมาณนี้เลยครับก็ไม่ยากนะครับก็ค่อยๆเคาะเข้าไป 2-3 ป๊อกก็เข้าไปแล้วครับ
สำหรับบางสิ่ง
ทีนี้เราก็จะไปหาแกนนะครับตัวนี้ของซันโยนะครับ
ผมดึงยาก
ใช้แกนของฮาตาริ
ร้อนนัก
ก็ได้นะครับ
เพราะผมรู้ว่า
แล้วมาดูข้างหลังกัน
ผมเคี้ยวไม่ไหว
ด้านหลังมันสึกหรอไม่เยอะ เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนบูชด้านหลังก็ได้นะครับเราก็จะเอา ลูกตุ้มตัวนี้ตัวเดิมนะครับแล้วก็เปลี่ยนแกนใหม่นะครับ ก็ไปซื้ออะไรมาเรียบร้อยครับตัวนี้ นะครับ นี้ก็25 บาทนะครับเป็นตะกั่วนะครับ เราไปซื้อที่ร้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับ นี่หัวแรงมันเสียนะครับซื้อมา99 บาทครับเอาแบบถูกมาอันนี้นะ อันนี้ก็ ซื้อที่ร้านอมรนะครับ อันนี้ตัวละ24 บาทนะครับ เป็น16 นิ้วนะครับแล้วก็ตัวนี้ ตัวละ50 บาทนะครับทั้งชุดเลยครับผม มีฝาครอบด้วยครับชุดนึง ก็ มีฟรีนะครับตัวละ24 บาทนะครับของอมรนะครับนี่ สายเนาะ ก็ นี้เราก็จะมาเปลี่ยนเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เอาตรงนี้ไว้กับตรงนี้ไว้นะครับเอาแกนออกนะครับ แล้วก็ถอดออกเลย นะครับ แล้วก็เคาะออก เคาะออกนี้เสร็จแล้วครับ เนี่ย เสร็จแล้วครับผมก็ แล้วก็เคาะออกครับ ประมาณนี้นะครับ มันจะลื่นนะครับนี่ เพื่อนๆครับ บางตัวครับมันใส่แล้วมันนี่ครับมันขยับได้ไง ก็ถือว่า แก้ไขก็มีอย่างเดียวครับกาวร้อนครับผม แต่ก่อนจะใส่กาวร้อนเราตัวนี้มาวัดดูก่อนนะครับว่ามันได้หรือเปล่าระยะมันนะครับ อ๋อตัวนี้มันมีบากนี้ครับเวลาใส่ไป นี่ครับ ก็วัดดูงี้นะครับถ้า มันเท่ากันหรืออันนั้นก็โอเคก็ใส่ได้เลยครับ แล้วก็กาวร้อนมาหยอดนะครับ หยอดให้มันลงไปในร่องในรูนี่ครับ แล้วก็ปล่อยมันแห้งสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ครับ เสร็จแล้วก็ <coughs> ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ เอาตัวเดิมใส่เข้าไปทั้งสองด้านเลยนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนตัวใหม่นะครับเพราะว่ามันยังใช้ได้อยู่นะครับ ครับเสร็จแล้วก็ใส่แบบนี้นะครับ ตัวนี้มีขายนะครับนี่ เพื่อนๆหาอะไรมาได้ก็ สั่งที่ผมได้นะครับผมมีก็จะ สั่งก็ ส่งค่าส่งเสียเองนะครับ มาทางไลน์ก็ได้นะครับเบอร์ไลน์ก็ 0888705729 นะครับนี่คือเบอร์ไลน์นะครับ 0888705729 เนาะเอามาเป็นเพื่อนกันได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ หยอดน้ำมันจักรลงไปที่เบ้าที่เราเปลี่ยนบูชเข้าไปนะครับ บดเพื่อให้มันหล่อลื่นนะครับ ด้านหลังด้วยนะครับด้านหลังด้วยตอนนี้เราไม่ได้เปลี่ยนบูชด้านหลังนะครับเราเปลี่ยนแต่ด้านหน้า โอเค เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไป ใส่ไม่ได้ เห็นนะครับ เป็นขับไงไม่รู้ บูชตัวนี้มีปัญหาแน่ๆ แป๊บหนึ่งนะครับ สรุปแล้วผมเปลี่ยนใหม่เลยดีกว่านะครับเอาบูชใหม่มาใส่ครับตัวนี้ ซื้อมาเป็นชุดนะครับ ก็มีซับน้ำมันมาให้ด้วยนะครับทีนี้ เราก็จะมีฝาครอบแล้วก็ฝาครอบตัวใหม่มาใส่เลยเมื่อกี้ตัวเก่าผมใส่ไปแล้วนะครับ ปรากฏว่าบูชมัน เหมือนมีรอยนะครับอาจจะเป็นบูชตัวเก่าที่ผม ลืมสังเกตดูนะครับว่าเคยใส่มาแล้วนะครับก็ปิดแล้วก็เคาะใส่เลยครับผม ครับผมก็ใส่ไปเรียบร้อยนะครับ ผมไม่ได้ให้ดูตอนใส่แล้วก็เคาะวนๆนะครับแล้วก็ค่อยใส่เข้าไป เสร็จแล้วเราก็เอาด้านหลังใส่นะครับหันให้ถูกทางด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะหันกลับด้านมาข้างหลัง นะครับ เสร็จแล้วเราก็ลองดึงดูครับ ดึงไม่ผ่านเยอะก็ถือว่าผ่านนะ ดูเหมือนจะโยกเยอะนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราถอดข้างหลังออกดูก่อน จะลองด้านหน้านะครับนิดนึงนะครับลองตรงนี้ นิดเดียวนะครับเดี๋ยวหา ที่เราตัดทิ้งไว้นะครับ เอามาลอง เดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้ออกมานิดนึงนะครับประมาณนี้ใช้ใบเลื่อยนะครับนิดเดียวนะครับ ครับผมก็ใส่เข้าไปครับ
เธอ ห้ามกินในที่ลับแล้วมาใส่ในที่แจ้งกินในที่ลับแล้วก็คุยกันในที่ลับแล้วแกตกกางเกงแพรลุงเอไหมลุงเอยังไม่ได้ใส่ขึ้นไปเลยไม่แต่วันที่จะตกลงมา
โอเคครับเราก็ดึงดูครับโอเคครับพอดีเลยครับผม ใส่น็อตครับ
สู่อนาคตเริ่มต้นเพียง 1.149 ล้าน
แล้วนะครับหมุนน็อตให้
ให้กับเสื้อผ้ายับยับ
ตึงมือทุกตัวเลยนะครับ
ฟอร์ดสูตรลดรอยยับที่มี
4ตัวเลยนะครับหมุนจนมันไม่ไปครับแต่ว่า แกนต้องหมุนคล่องด้วยนะครับ
ดีอยู่เสมอให้เสื้อที่เรารักอยู่ไปอีกนาน
นี่ครับ หมุนตามมือได้สัก 2-3 รอบครับอย่างนี้ก็ได้แล้วครับผมถ้าไม่ได้ก็คล้องนี้ครับ แล้วก็หมุนดูครับ
ชีวิตไปต่อไม่สะดุด
โอเคนะครับเรียบร้อยครับผม ทีนี้ถามว่า C นี้จะเปลี่ยนไหม ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าไม่มี คาปานะครับวัด C ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับแต่ถ้ามี ก็ลองวัด C ดูก่อนก็ได้นะครับ ว่าค่า 1.5 ที่เหลือเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะดึงออกมาวัดดูก่อน แล้วก็จะตัดออกเลยตัดตรงนี้นะครับ ครับผมตั้งค่ามาที่ตัวนี้นะครับสัญญาณที่วัด C ได้นะครับมันจะเป็นขีดชนกันอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่มีสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับมันจะไม่วัด C ได้วัด C ไม่ได้นะครับทีนี้เราก็ ของผมมัน reset เป็น N กับ F นะครับแบบนี้นะครับ ค่า 1.5 ต้องขึ้นเป๊ะเลยนะครับก็คือ 1.5 ก็คือต้อง 1.5 เลย วัดซ้ายขวาได้ครับไม่มีบวกลบนะครับ ซ้ายขวาได้ไม่มีบวกลบ เดี๋ยวเพื่อนๆดูที่
การเรียนรู้
หน้าจอนะครับ
พักดื่มสกอตคิดช็อกโก้ก่อนจ้า
ผสานคุณประโยชน์ของซุปไก่สกัดเข้ากับช็อกโกแลตเข้มข้นเป็นสกอตคิดช็อกโก้สกอตคิดช็อกโก้และกลิ่น milky butter
ดูเหมือน C จะเจ๊งครับ
ที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่15 นาทีเองใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน
เดี๋ยวกันนะครับยังไม่ถนัดนะครับ ให้แน่ใจก่อนนะครับว่า
ขาวง่ายๆไม่แห้งเสีย
มันใช้ได้จริงหรือเปล่า
ไปด้วยยกมือ
ต้องโชว์รอยคล้ำขอใส่เสื้อก่อนยกเปลี่ยนมาหลายครั้งก็ยัง
C เหลือแค่
ลองสูตรใหม่วัสลีนสูตรกลูต้าคอลลาเจนผสานกลูต้า
10อะไรของมันครับ
ช่วยบำรุงและสู้กันไร้ถึงภายนอกพร้อมยกโชว์
C ท่าทางกับเจ๊งนะครับปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บไปปุ๊บมาอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมเอา C ที่ซื้อมาใหม่ดีกว่าตรงนี้ครับ ตัวละ24 บาทนะครับสั่งซื้อที่ผมได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีหรือหาไม่ได้ครับ บางท่านนะครับที่ส่งไลน์มาถ้าผมยังไม่ได้ส่งของก็ไลน์มาใหม่นะครับบางทีผมลืมนะครับ
ผสานกลิ่นดอกไม้พร้อมเทคโนโลยี Uplift Scent
อ้าวลืม reset ตรงนี้ครับไม่รู้ไปกดต้นตอนไหน เดี๋ยวก่อนครับถึงว่านะครับมันแปลกๆเมื่อกี้เอาใหม่
ให้ทุกวันเป็นวันของเราใหม่ Attack 3D Inspire
มาดูกันเลยว่าเราสองคนเริ่มต้นวันกันยังไง
C ค่าเหลือ 1.32 นะครับ C นี้เราต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ C ลดค่าไปถือว่าเยอะเยอะอยู่นะครับเพราะ C 1.5 เหลือ 1.3 นี่คือน้อยครับ นะครับ 1.50 นะครับนี่คือ C เต็มนะครับโอเคเราเปลี่ยน C ตัวใหม่เลยครับผมถ้าเกิดไม่มีเครื่องวัดนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้เลย ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้เลยครับซ้ายขวานะครับไม่มีบวกลบนะครับทั้งสลับทางได้นะครับ เราก็ประกอบเข้าไปนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับมัน มันใส่หัวจุกแล้วทีนี้มันยาวนะครับ พอมันยาวแล้วเราก็เอาบูชเก่านะครับ ลองมาสวมเข้าไปดู เพื่อลองนะครับ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่ถึงนะครับ
ห้องเดียวกันหมด
นี่ก็รอย
อะไรขึ้น
นี่ลวดมัดไว้ครับนี่ครับ เอานี้เป็นบูชเก่าครับมาลองไว้ เพราะว่าเดือยมันยาวครับ เราก็หมุนเข้าไป เสร็จแล้วครับเพื่อนๆครับซันโยนะครับ ก็ ตัวนี้ผมเปลี่ยนแกนนะครับ เปลี่ยนบูชเป็น C นะครับ3ตัวเนาะก็ง่ายๆนะครับ ก็คืออาการก็คือแกนติดนะครับ แกนมันสึกหรอนะครับ ก็เลยทำให้ นี่ครับ มันจะสึกหรอแบบนี้นะครับดำๆแบบนี้ ด้านหลังมันก็นิดหน่อยเราก็เปลี่ยนแต่บูช ด้านหน้านะครับ แล้วก็แกนตัวนี้แล้วก็ C นะครับ C ตัวนี้ตัวละ24 บาทนะครับเพื่อนหาไม่ได้ก็สั่งที่ผมได้นะครับทดลองดูนะครับว่าพัดลมหมุนปกติเปล่าเสียบปลั๊กครับผม กดไปที่เบอร์นะครับ ก็หมุนแรงปกตินะครับนี่ครับสายครบรอบนะครับ ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ส่งลูกค้าได้เลย ก็หารายได้เสริมนะครับจาก ที่เราอยู่บ้านเฉยๆนะครับ หรือคุณลุงคุณน้านะครับ คุณอาเพื่อนๆนะครับ ที่อยากมีรายได้เสริมเป็นค่าข้าวนะครับ ก็ดูคลิปนะครับ แล้วก็ทำตามผมได้นะครับ แต่เด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับ แล้วก็ถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราซ่อมพัดลมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรดีๆจะนำมาฝากเพื่อนๆอีก สำหรับวันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ